ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกในช่วงวันที่ 1-15 เมษายนนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ตุลาคม ถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนาและก็ราศีเลยนะ เราใช้หลักการแบ่ง ลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเอง และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนค่ะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันก็ได้ เพราะว่ามันเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ เอาละ ทีนี้ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกตัวคุณเองเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สบายดีไหม เพราะว่าในช่วงนี้นะคะมีการระบาดของโควิด-19 นะคะ ก็อยากจะรณรงค์ให้เพื่อนๆนะคะทำ social distancing ก็คือการอยู่ห่างๆกันไว้นะคะ เพื่อเป็นการชะลอการติดเชื้อนะคะ สโลแกนในช่วงนี้คือ ล้างมือกินร้อนช้อนกู่ แยกกันเราอยู่รวมหมู่เราตายนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าในช่วงนี้การห่างๆกันไว้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ อยู่บ้านก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายนะคะ คุณก็ลองทำไปเราอาจจะได้ค้นพบตัวเอง ในเวใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้จักเลยก็ได้มุมใหม่ๆว่าเฮ้ยก็สนใจด้านนี้ก็น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้เวลาว่างตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ ทีนี้เรามาดูของเราบ้าง ใน episode นี้จะเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาของตัวคุณเอง ไม่ใช่สิ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ 3 ไม้เท้า 3 เหรียญนะคะ Death 5 ดาบ 7 ไม้เท้านะคะ 1 ดาบ และเป็นไพ่ 8 ดาบ สถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ซิจะอ้างอิงจาก episode ที่แล้วนะคะ ก็คือ คุณรักตัวเองมากขึ้นนะคะ และเขาเองก็ไม่อยากที่จะเสียคุณไป หน้าไพ่ค่อนข้างชัดเจนตรงที่เขาคนนั้นน่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจ หรือคุณอาจจะเป็นคนทำเองก็ได้นะคะ เพราะว่าสลับกันได้นะ มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับในเรื่องของคน 2-3 คนแล้วมีคนหนึ่งคนในที่นี้ไม่ยอมตัดสินใจอะไรสักที คุณเลยตัดสินใจที่จะจบ เพราะว่ามันเจ็บมานานแล้ว เมื่อความจริงหลายๆอย่างปรากฏคุณเลยมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ควรที่จะจบดีกว่า และคุณก็เฟดออกมาใช้ชีวิตของตัวเอง พอเฟดออกมาใช้ชีวิตของตัวเองเสร็จปุ๊บ ความหนักใจไปตกอยู่ที่อีกคนคนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณเฟดออกมาแล้วคุณมีความรู้สึกคุณแฮปปี้ดี เขาเห็นคุณมีความสุขดี แล้วเขาก็แบบรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจนะคะ เขาพยายามที่จะดึงคุณกลับไป นี่คือสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมา ทีนี้ใน episode นี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้ โอเค ตัวคุณเองค่ะที่รักเป็นไพ่4เหรียญ 1 ดาบ 3 ดาบ King ถือถ้วยนะคะ World Justice 9 เหรียญค่ะ แล้วก็เป็นไพ่9ถ้วย จะบอกว่าใน episode นี้นะคะ พิจิก ตัวคุณเองมีความสุขมาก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 นะคะ กับตัวเอง happy มากค่ะ อยู่กับตัวเองนะคะ 9 เหรียญคือใช้ชีวิตเหมือนแบบคนโสดเลยอะแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณ happy กับชีวิต และคุณรู้สึกไม่เสียใจเลยกับการที่คุณตัดสินใจเดินออกมาจากเขาคนนั้น คุณรู้สึกว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง และเป็นการตัดสินใจที่ทำให้ตัวคุณเองมีความสุข เป็นการตัดสินใจที่มอบความสุขให้กับตัวเองมากที่สุดแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณโอเคที่วงจรนั้นมันจบลง และคุณเองได้เริ่มต้นใหม่ในแบบนี้ คุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณ happy มาก นะ ทีนี้ ไพ่แถวบนพูดถึงในเรื่องของการที่คุณไม่คุยกับใครสักคนหนึ่ง 4 เหรียญ คุณเลือกที่จะ ไม่คุยนะคะ ไม่คุยกับเขาอาจจะบล็อกเขาหรือว่าไม่ตอบไม่สนไม่หือไม่อืออะไรอย่างเงี้ยอะไรทั้งนั้น เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าแบบนี้มันน่าจะดีกว่า แต่ทีนี้ค่ะ ไอการกระทำแบบนี้มันดันทำให้เขาเจ็บ คิงถือถ้วยกับ3ดาบ4เหรียญเขาไม่ชอบความเงียบของคุณ เขารู้สึกว่าเวลาที่คุณไม่สนใจเขาเนี่ย เขาไม่ชอบเลย it's hurt นะคะ มันเจ็บ <laughs> แต่คุณดู happy มากๆเลยค่ะ รักตัวเองมากนะคะ หันมาดูแลตัวเอง บางคนก็สวยขึ้นนะคะ แต่งตัวสวยมากขึ้น แต่งตัวหล่อมากขึ้นนะคะ รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น happy มากๆเลยกับชีวิตในช่วงนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าใน episode นี้ตัวคุณเองนะคะ จะเป็นยังไงอีก episode นี้นะคะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกจะเป็นยังไงอีกคะ โอเค ใน episode นี้นะคะพิจิกคุณค่อนข้างที่จะ แทบจะตัดเขาออกไปเลยอะเพราะว่า คุณโฟกัสในเรื่องงานและเรื่องครอบครัวเป็นหลัก คุณกำลัง เหมือนกำลังเขาเรียกว่าอะไรอะตั้งใจที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่าง อยู่เพื่อที่จะเอาไปต่อยอดในอนาคต คุณโฟกัสเรื่องงานหนักมากค่ะ โฟกัสเรื่องเงินหนักมาก เรื่องครอบครัวคุณก็โฟกัสเช่นเดียวกัน การที่คุณจบความสัมพันธ์หรือว่าเดินออกมาจากความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา มันทำให้คุณเปลี่ยนตัวเองไปในหลาย ๆ อย่าง แล้วคุณก็ค่อนข้าง happy นะคะ กับการที่เป็นแบบนี้ เรื่องความรักคุณพับเก็บไว้ก่อน ไม่ค่อยสนใจค่ะ สนใจเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า อาจจะมีนึกถึงบ้างในบางครั้งนะคะ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะกลับไป High Priestess คุณอยู่ในที่ของคุณนั่งสวยๆ หล่อๆ ไปนะคะ ไม่ทำอะไรเลยค่ะ ไม่ติดต่อก่อน ไม่อะไรทั้งนั้น เงียบนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ทีนี้ เดี๋ยวไปดูเขาคนนั้นกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไง Hierophant 10 ไม้เท้าค่ะ 4 ถ้วยนะคะ 6 ไม้เท้า คิดว่าเขานะคะ พยายามที่จะติดต่อคุณกลับมานะคะ พยายามที่จะสื่อสาร อยากที่จะพูดคุย แต่ว่า <laughs> ไม่มีการ <laughs> ตอบกลับอะไรใดๆ ควีนถือเหรียญ 10 ดาบ 8 ถ้วย 2 เหรียญ คือจริงๆ คนคนนี้นะ ก่อนหน้านี้ อาจจะเคยคิดอยู่ประมาณว่าจะมีคุณหรือไม่มีคุณดีอะ แต่ พอไม่มีคุณจริงๆอะเขามีความรู้สึกว่ามันไม่โอเค เขาต้องดึงคุณกลับไปนะคะ Hierophant มันมีความรู้สึกขาดอะไรบางอย่าง เขารู้สึกว่า ขาดคุณไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่อยากที่จะเสียคุณไป จะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้ได้คุณกลับมา แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เวลานี้คุณเดินออกไปแล้ว เขารู้สึกหมดหนทางนะคะ 10 ไม้เท้ากับ 10 ดาบ เขารู้สึกหมดหนทาง กับ อะไรหลายๆหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น เขารู้ว่าวันนี้คุณ strong มากขึ้น คุณรักตัวเองมากขึ้น และคุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ควีนถือเหรียญ คุณรู้สึกว่า คุณอยู่ในจุดที่จะเลือกอะไรก็ได้ให้กับชีวิตตัวเอง ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกแย่ลงไปกว่าเดิม เขาไม่ชอบเลยกับการที่คุณเงียบใส่เขาแบบนี้ ไม่ชอบเลยที่คุณไม่อะไร ไม่ติดต่อ ไม่พูดคุย No talking ไม่พูดคุยด้วยเลยค่ะ <laughs> แล้วเขาคนนั้นจะเป็นยังไงอีกคะ ใน episode นี้เขาคนนั้นของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ จะเป็นยังไงอีก โอเค เขาคนนั้นของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ จะเป็นยังไงอีก โอเค มองว่านะคะ โดยส่วนตัวมองว่าความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน การที่คุณไม่คุยกับเขาแล้วก็เว้นระยะห่างกับเขาก็ดีเหมือนกัน มันจะได้ทำให้เขากลับไปคิดและทบทวนว่าเขาจะยังไงต่อไป ณ โมเมนต์นี้นะคะ เขามีความรู้สึกว่า ขาดคุณไปไม่ได้แน่ สิ่งที่เขาทำเนี่ย ในตอนนี้ได้แต่รอ รอเวลาที่คุณจะพูดคุย จะเปิดใจคุยกับเขาอีกครั้ง เพราะตอนนี้คุณค่อนข้างปิดใจ แล้วเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้แล้วในความสัมพันธ์นี้นอกจากรอค่ะ เขาจะรอเพื่อที่จะกอบกู้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมา เขามีความรู้สึกว่าคิดถึงในสิ่งเก่าๆ บรรยากาศเก่าๆ ที่เราเคยมีร่วมกันแล้วมัน hurt อะในวันนี้ที่แบบคุยกับคุณแล้วคุณไม่คุยด้วยอีกแล้ว อือฮึ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันว่า พิจิกคุณเองนะคะ รู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น ใน episode นี้นะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกตัวคุณเองรู้สึกยังไง คุณยังรักเขาอยู่เต็มหัวใจ แต่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เราควร take a break <laughs> ควรที่จะหยุด ควรที่จะพักก่อนนะคะ พักก่อนในช่วงนี้ เพราะว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาทำมา คุณรู้สึกว่าเขาไม่ให้เกียรติคุณเลย แล้วคุณรู้สึกแย่ มันแย่กับตัวเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าถ้าจะต้องรักใครสักคนควรจะรักตัวเองมากที่สุด แล้วคุณก็เลย ตามนั้นนะคะ คุณมีเกณฑ์จะทำไงกับเขาต่อไปคะ พิจิก คุณมีเกณฑ์ว่าจะทำยังไงกับเขาคนนั้นต่อไป พิจิกเนี่ยเป็นพวก สุดโต่งนะ <laughs> ซิดเองก็มีพิจิกอยู่ในตัวเหมือนกันนะคะ สุดโต่งเหมือนกัน คือ อยากอยู่คนเดียว ก็จะอยู่คนเดียว เอาให้สุดๆไปเลย จะแบบอยากทำอะไรก็จะทำไม่สนไม่แคร์อะไรทั้งนั้น แล้วเมื่อถึงเวลาที่เราพร้อมที่จะคุยเดี๋ยวเราคุยกับคุณเอง แต่เราคงไม่ทักไปก่อน พิจิกคงไม่ทักไปก่อน รอเขาเป็นคนทักกลับมา คุณทั้งคู่มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งในแนวโน้มความสัมพันธ์อีก ยาวๆ คือนานพอสมควร เพราะว่าช่วงนี้คุณ enjoy กับตัวเองไงคะ คุณรู้สึกเห็นข้อดีอะไรหลายๆอย่างที่คุณได้ทำกับตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ค่อยมองเขาเท่าไหร่ แต่เมื่อถึงจุดๆหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าอยากทำทุกอย่าง ทุกอย่างที่อยากทำคือทำเสร็จหมดแล้ว ถึงวันนั้นถ้าเขายังอยู่ คุณก็คงจะคุย และอาจจะได้กลับมาปรับความเข้าใจ แล้วกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆข้างในคุณทั้งคู่มันตัดกันไม่ขาดหรอก เขาตัดคุณไม่ขาด คุณเองก็ตัดเขาไม่ขาดเช่นกัน แต่คุณมีความรู้สึกว่า ณ โมเมนต์นี้ความสัมพันธ์นี้มันควรที่จะเบรกกันก่อน ให้แยกกันก่อนน่าจะดีกว่านะคะ ทีนี้เขาคนนั้นเป็นอย่างไร ใน episode นี้นะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก รู้สึกยังไงคะ ใน episode นี้เขาคนนั้นของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ เขาคนนั้นรู้สึก ยังไง อยากคุยค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกรู้สึกยังไง อยากคุย คิดถึง อยาก ทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ แต่ <laughs> คุณไม่เปิดโอกาสไง เขาจะทำไงคุณต่อไปคะ เขาคนนั้นนะคะ ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไงต่อไป สิ่งที่เขาจะทำหลังจากนี้คือรอคุณ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็คงจะทำได้แค่รออยู่ตรงเนี้ย วันที่คุณพร้อมและกลับมาคุยก็ถึงได้คุยกัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทั้งคู่นะคะ ต่างออกไปใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ ไปโฟกัสเรื่องงานและเรื่องเงินเป็นสำคัญ เรื่องของเราพักไว้ก่อน เพราะว่า เขาเองทำอะไรไม่ได้แล้วเช่นกัน แต่ที่ขึ้นมาย้ำไพ่ที่ขึ้นมาย้ำมากเหลือเกินก็คือเขา hurt ที่คุณไม่สนใจ หรือว่าที่คุณเงียบ ความเงียบของคุณมันทำให้เขาเจ็บนะคะ เขาไม่ชอบเลย โอเค แต่เขาอาจจะเคยทำแบบนี้กับคุณก่อนก็ได้ไง คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า ลองทำบ้างจะเป็นไรไปนะคะ บทสรุปนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นไพ่1เหรียญ1ไม้เท้านะคะ Emperor 3ดาบ 2ดาบนะคะ Devil Magician ค่ะ และเป็นไพ่7เหรียญ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมถึงจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง ไม่ได้หมายความว่าทุกคู่ในที่นี้จะต้องได้กลับมาปรับความเข้าใจนะคะ สำหรับคนที่ตัดใจและ move on ไปได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าอะไรเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของทุกคนอะเข้าใจปะ มันเป็น general reading โอเค ทีนี้ บทสรุปใน episode นี้ก็คือการที่ใครสักคนเงียบและได้ออกไปใช้ชีวิตของตัวเอง มันทำให้อีกคนที่อยู่ตรงนี้รู้สึก hurt มาก และไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป รู้แค่ว่าไม่ชอบ แต่ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไง อยู่ในสถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากรออย่างเดียว โอเค ทีนี้ Angel Answer ว่ายังไง Yes นะคะ แล้วก็ abundance นางฟ้าน่าจะ อยากที่จะพูดกับพิจิกว่า โอเค way นี้มันก็เป็น way ที่เลิศอยู่พอสมควรนะ abundance มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณได้เห็นช่องทางการหาเงิน หรือว่าได้เจอชิ้นส่วนอะไรบางอย่าง แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้คุณรู้สึก happy มากยิ่งขึ้น เพราะว่าใน episode นี้พิจิกคุณมีความสุขกับการได้อยู่คนเดียวมากๆๆๆเหลือเกินนะคะ รักตัวเองมากค่ะ คุณรู้สึกแบบอยากจะปกป้องตัวเองออกจาก ทุกสิ่งทุกอย่างภัยอันตรายที่จะเข้ามาทำร้ายคุณ คุณรู้สึกว่า คุณ protect ตัวเองหนักมากนะคะ คนโสดนะคะเป็นยังไง สถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมา เด็ก ถือดาบ World Sun 10 ถ้วยนะคะ 4 เหรียญ เด็กถือถ้วยค่ะ อัศวินถือไม้เท้า และเป็นไพ่7เหรียญสถานการณ์ในอดีตที่ผ่าน7ไม้เท้าขออภัย สถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมามีใครสักคนหนึ่งนะคะ วิ่งเล่นในชีวิตคุณเหมือนคุณเป็นสนามเด็กเล่นเลยค่ะ คือไปไปมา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 ไปไปคุยบ้างหายบ้าง คุยบ้างหายบ้าง แล้วก็หายไปเลยในที่สุด ไม่มีการติดต่อเลย ไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยคุยกันมานานแล้ว อาจจะเจอกันในโซเชียลมีเดียนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะ moment เนี้ยน่าจะไม่ได้คุยกันละ เพราะว่าเขาคนนั้นน่าจะมีเจ้าของอยู่แล้ว10ถ้วย อือฮึ episode นี้จะเป็นยังไง The Fool 6ถ้วย 7ดาบ Magician นะคะ Star Lovers 8ดาบค่ะ 3ไม้เท้า ระวังนะคะ ระวังว่าใน episode นี้เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยจะกลับวนกลับเข้าไปใน loop เดิมไพ่6ถ้วยนั่นหมายความว่ามีสิ่งเก่าๆกลับมาหาคุณแน่นอน อือฮึทีนี้คนที่กลับมาเนี่ยมองว่าเขาเองก็ไม่ได้โสดนะคะ เป็นไพ่ Lovers มองคุณเป็น Choice และเป็นไพ่7ดาบ Magician คือเขาค่อนข้างที่จะ tricky พอสมควร ก็ไม่ได้จริงจังอะเข้าใจปะแต่ว่าทีนี้มีไพ่ The Star คนคนนี้ที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ถูกใจคุณมากๆ แล้วครั้งนี้ที่เขากลับมา เขามาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูแบบ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอีกครั้ง มันมีความรู้สึกดีๆ เกิดขึ้นอีกครั้งเยอะแยะมากมาย มันเป็นไพ่ Lovers คือบรรยากาศความสัมพันธ์ค่อนข้างโอเคกับการที่เขากลับเข้ามาคุยกับคุณอีกครั้ง แต่เป็นไพ่8ดาบกับ3ไม้เท้า ไพ่ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคตว่าจะไปทางไหน เขาอาจจะกลับมาแล้วบอกว่าเขาโสดก็เป็นไปได้ แต่จริงๆแล้วไม่ เพราะว่าเป็นไพ่7ดาบ เพราะถ้าเขามาบอกเราว่าผมมีแฟนอยู่แล้ว แล้วผมก็แค่ต้องการคุยกับคุณเพื่อแก้เหงาเท่านั้น เราคงไม่คุยกับเขาอะถูกไหม แต่ว่าใน episode นี้เนี่ย การที่คนคนนี้กลับเข้ามามันทำให้ความรู้สึกดีมากเลยนะ เพราะว่า Angel Answer บอกว่า romance แสดงว่าบรรยากาศมันคงดีมากจริงๆ แต่อยากให้เช็คก่อนว่าคนคนนี้โสดจริงหรือเปล่านะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ตอนจบเนี่ยเราเจ็บนะคะเอาละค่ะสำหรับของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ